สุขดีที่หนึ่งเลยแต่ดูใบหน้าอาจารย์นี้มีความสุขจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ทีนี้มาถึงเรื่องราวของ
ค่ะ
หลานชายคนหนึ่ง ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับ
แกพอเกิดมาก็ไม่มีรูทวารเลยค่ะ
เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยให้หมอศิริราชผ่าตัด
ครับ อืม
รูรูทวารนะผ่าตัดถึงสองครั้งอะค่ะ
ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุได้ประมาณสามขวบ
สองขวบหรือสามขวบคือต้องผ่าผ่าตรงนี้แต่แรกเกิดยังผ่าไม่ได้
สองสองขวบสองขวบสองขวบ ค่ะตอนแรกเกิดนี่ยังผ่าไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ต้องรอสองขวบต้องรอแบบว่าลำลำไส้อะมาชนกับตรงทวารหรือไงทำนองต้องให้ลำไส้ยาว
ครับ อ๋อ ครับผม
หมอต้องวัด
ต้องให้ยาได้ตามตามนี้ก่อน
อ่า ตามที่จะเจาะได้ค่ะ
อ๋อ
ตามที่จะเจาะได้นี้
ครับผม
ก็พอสองขวบ
ครับ
ก็เริ่มผ่าตัดนะคะ
นะครับ
ผ่าตัดรูทวาร
อืม
ครั้งหนึ่งก่อน
ครับ
ก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู เลย
โอ้เหรอครับ
ค่ะอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เกือบเกือบไม่รอดอะไรนี่ก็เลยต้องไปถวายสังฆทานแล้วก็สร้างพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม อืม ครับผม
ให้ให้เขาจะได้รอด
ครับ
แล้วพอมาอีกครั้งหนึ่งก็ครั้งที่สอง
ครับ
ก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู อีก
อืมโอ้
ค่ะก็ผ่าตัดทวารเนี่ยแหละค่ะ
ครับ แต่พอผ่ามาแล้วเป็นไงครับอาการ
แต่พอผ่ามาแล้วก็ถ่ายเป็นปกตินะคะ
ครับ
แต่ว่ายังมีน้ำน้ำน้ำเหลืองเปื้อนออกมาเปื้อนกางเกง
น้ำมันเปื้อนออกมาอืม อ๋อ
ค่ะ
จนถึงสิบขวบ
จนถึงสิบขวบก็ยังมีอยู่นะคะแต่มาระยะนี้
อืม ครับ
ตั้งแต่ทำบุญเนี่ย
อืม
<chuckles> บันไดบันไดขาขึ้นกับสุขภิบาลเนี่ยค่ะแล้วก็มาช่วยวัดทำก็น้ำมันจะแห้ง
<laughs> อืม เออนั่นเดี๋ยวเราต้องขยาย
แห้งหายไป
อ้าวเอาเป็นว่าเป็น
ช่วงละช่วงช่วงหลังนี้หมดแล้วน้ำไม่มี
อืมเป็นเรื่องราวก่อนว่า
ค่ะ
นี่คือเป็นเหตุว่าทำไมถึงจะเป็นคำถามมานะครับบุพกรรมใดที่ทำให้หลานชายของลูกเกิดมาไม่มีรูทวารหนักอันนี้น่าสนมาก
ค่ะ
ต้องผ่าตัดเจาะรูทวารหนักเขาจะมีโอกาสหายและได้บวชอย่างที่เขาตั้งใจหรือไม่เขาอยากจะบวช
ค่ะบวชที่นี่ด้วย
อ่าน่านะครับจะต้องทำอย่างไรเขาจึงจะพ้นวิบากกรรมนี้คุณตาของลูกท่านประสบอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัดเสียชีวิตทันทีด้วยวัยห้าสิบปีท่านตายแล้วไปไหนรับตอนนี้มาดูภาพบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับนี่คือคุณตา
<chuckles> ค่ะ
คุณตาจิตอินทรสอนนะครับ
ค่ะ
ที่อุบัติเหตุเสียชีวิตไปนะครับ
ค่ะ
ภาพต่อไปนี่คือคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่วันทาอินทรสอน
ค่ะ
ถือว่าเป็นสุดยอดคุณแม่เลยทั้งอดทนแล้วก็
ค่ะ <chuckles> เลี้ยงลูกมาสามคน
อืมนะครับภาพต่อไปนี่คือสามี
ค่ะ
นี่บุคคลที่เกี่ยวข้องที่เราถามถึงด้วยว่าเกิดมาไม่มีรูทวารหนักเราต้องผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะวิบากกรรมใดนะครับเด็กชายกุสมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องฟังฝันในฝันจากคุณครูใบใหญ่
ค่ะ
เรียนเชิญรับฟังและครับรับชมได้เลยครับ
ชีวิตในสังสารวัฏ
พ่อตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้า ด้วยกรรมที่ดื่มสุราเป็นอาจิน กำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ มีความทุกข์ทรมานมากไม่อาจจะรับบุญที่อุทิศไปให้ได้ แต่ก็ให้ทำบุญอุทิศไปให้บ่อยๆบุญนี้ก็จะได้ไปคอยอยู่ที่ยมโลกเมื่อท่านพ้นกรรมจากมหานรกแล้ว ก็จะได้มารับบุญตรงนี้จ้า สามีป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เพราะ กรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นอาจินเพราะเกิดในสังคมเกษตรกรรม มีฐานะแบบชาวชนบทที่จะต้องเลี้ยงสัตว์ฆ่าสัตว์เสมอๆ เหมือนชาวชนบทในปัจจุบันทั่วๆไปจ้า จะแก้ไขก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองเมื่อเกิดมาใหม่ เพราะสามีตายไปแล้ว โดยเมื่อเกิดใหม่แล้วต้องสร้างบุญทุกบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้กับสัตว์ที่เคยไปเบียดเบียนเอาไว้ อีกทั้งจะได้ทำกรรมปาณาติบาตใหม่ด้วยจ้ะต้องแก้ด้วยตัวเองอันนี้ อันนี้ใครจะไปแก้แทนไม่ได้ ก่อนตายก็นึกถึงบุญได้แต่ไม่เต็มที่ เพราะมีความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ รวมทั้งจิตใจยังก็ยังมีความห่วงใยผูกพันกับภรรยาและลูก จึงทำให้คตินิมิตไม่ชัดเจน ได้มาวนเวียนอยู่ที่บ้านในช่วงสั้นๆของเดือนแรกๆภายหลังจากตายแล้ว แต่นั้นตอนตายใหม่ๆที่ลูกได้เห็นเขาที่บ้านก็เป็น เรื่องจริงจ้ะ ต่อมาบุญที่ให้เขาทำในช่วงท้ายก่อนตาย และบุญที่อุทิศไปให้เขาได้ส่งผลมาส่งผลตอนช่วงนี้ จึงทำให้เขาได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นทองใหญ่โตพอสมควรด้วยบุญที่สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวเป็นต้นจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้มีทิพยสมบัติ ได้นั่งยิ้มแย้มแจ่มใส ดูทิพยสมบัติ และก็ฝากมาอนุโมทนาขอบคุณที่ทำบุญอุทิศไปให้เขา และแนะนำให้มาสร้างบุญยังทำให้เขาได้มามีโอกาสอยู่ตรงนี้ได้เขาซาบซึ้งในพระคุณมาก หลังจากลูกเกิดมาไม่มีรูทวารหนักต้องผ่าตัดเจาะรูทวารหนักเพราะกรรมในอดีต เขาเคยเป็นเด็กวัดนะหลานชายคนนี้ ได้นอนเฝ้ากุฏิอยู่กับอยู่ที่กุฏิหลวงตากับลูกศิษย์อีกหลายคน เรานึกถึงกุฏิหลังหนึ่งมีหลวงตาแล้วก็มีเด็กวัดอยู่หลายๆคนหลานชายนี่ก็เป็นเด็กวัดคนหนึ่ง คืนหนึ่งปวดท้องถ่ายมาก ด้วยความขี้เกียจที่จะไปถ่ายที่ในป่าคือวัดนั้นไม่มีห้องส้วมนะ จะอยู่อารามจะอยู่ติดติดป่านั่น ทีนี้มันกลางดึกฮะ ท้องถ่ายด้วยความขี้เกียจจะไปถ่ายในป่าซึ่งมันก็อยู่หลังกุฏิแค่นั้นเองจึงได้ถ่ายที่ข้างๆบันได หลวงตาเปิดมา สัมผัสกันด้วยสายตาก่อนหลวงตาก็โกรธก็เลยเรียกเด็กวัดทุกคนมาหมดไม่มีใครยอมรับ รวมทั้ง หลานชายคนนี้ด้วย หลวงตาก็ เอ้า สาบานซะก่อนว่าใครทำอย่างนี้มั่ง ทุกคนบอกไม่ ไม่ได้ทำ ท่านจึงแจ้งว่า
ถ้าใครถ่ายแล้วไม่ยอมรับก็ขอให้ เขาเขาว่าถ่ายไม่ได้นะ ถ่ายไม่ออก
สงสัยเป็นอดีตหลวงตาแน่เลย กี่ชาติ ห้าร้อยชาติถูกต้องจ้ะ วิบากกรรมนี้มาส่งผลด้วยวจีกรรมที่โกหกแล้วก็โดนแช่ง รวมทั้งกรรมปาณาติบาตที่เคยทำไว้จึงทำให้เกิดมาไม่มีรูทวารหนักแล้วก็ตายอย่างนี้มาหลายชาติแล้วนะจ๊ะ ชาตินี้กรรมเบาบางแล้วจึงทำให้สามารถผ่าตัดได้แต่ก็ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แค่พอใช้งานขับถ่ายได้เท่านั้นแหละ ตอนนี้ก็ได้แต่ให้ตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา แล้วก็ไปขัด วิมานขัดห้องส้วมที่วัด ทำความสะอาดวัดบ่อยๆแล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ไปจ้ะ คุณตาลูกประสบอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัด เสียชีวิตทันทีด้วยวัยห้าสิบปีเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งบ้านท่านอยู่ชายป่า ชอบท่านชอบล่าสัตว์ โดยมีหลุมดักสัตว์ ทีนี้เมื่อสัตว์ตกลงไปก็จะทำให้ หินหินที่ถ่วงไอ้กิ่งไม้เนี่ย พอตกลงไปมันหลุดหล่นลงมาทับ สัตว์ตายวิบากกรรมเนี่ยมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วภายหลังจากวนเวียนอยู่ระยะหนึ่งจึงไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ
ค่ะ
แล้วบอกว่า จากกรรมนี้แหละของหลานชายบริมีช่วงที่มีสุขภิมาน
ค่ะ
เขาก็เลยได้ทำบุญนี้ด้วย
ก็ได้ได้อ๋อแต่หลานชายได้ทำบุญ
อืม
สุขาภิบาลแล้วนะคะ
ครับ
บันไดขาขึ้นแล้วโคมไฟทำทุกบุญเลยค่ะของที่วัดเนี้ย
แล้วเป็นไงครับผลอาการ
แล้วก็ผลอาการที่ทำ เขาบอกว่าไม่มีน้ำออกจาก ไม่เปื้อนกางเกงแล้วค่ะ น้ำเหลืองออกเนี่ยไม่เปื้อนแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่เปื้อนแล้ว
หาไม่เปื้อนแล้วเขามาช่วยขัด
อืม
ขัด ตรง
อืม
วิหารคดด้วยค่ะ
อ๋อ
มาช่วยขัดวิหารคดแล้วก็ทำบุญทุกบุญที่นี่ที่วัดที่วัดนะคะแล้วก็
ครับอืม อืม
ทำบุญพระภาคใต้ด้วยเก็บตังค่าขนมเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็จะไม่ค่อยจะไม่ทานขนมที่ที่ที่โรงเรียนแล้วค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนจะมีอาหารฟรีขนมฟรี
อื
นะคะเป็นโรงเรียนกทมนี่แหละค่ะ
ม อ่าครับผม
ฟรีทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเก็บ
ก็เลยเก็บเงินอะมาใส่กระปุกกระปุกกลมๆของทางวัดนะคะ
อืม ครับผม
ไว้แล้วก็
จะมีทวีบุญ
ค่ะก็พอสิ้นเดือนทีก็เปิดมาก็จะเอาตังค์เนี้ยไปทำบุญ
โอ้สาธ
ค่ะทุกค่ะ ทำบุญทีุ่วัดทำทุกอย่างของที่วัด
ก็ จากเบาจากหนักก็เบา
จากหนักก็เลยเบาค่ะก็ไม่มี
เบาๆก็จะหายไปนะครับ
หายหายหายไป
แล้ว